เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีสบายดีย่ำเที่ยงย่ำบ่ายพี่น้อง โอ้ยหัวแต่ฟื้นนะครับ เบิ้งครับสถานที่ตอนนี้คือละล่อทีมงานเฮาเก็บเวทีแล้วก็สิทำความสะอาดสถานที่ให้เพิ่นนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องนะครับ โอ้ยเมื่อคืนนี้มื้อสุดท้ายของงานนะครับ กับเปิดวงเปิดฤดูกาลนะครับพี่น้องครับไปเดี๋ยวพาเลาะเบิ่งก่อนสิเว้าเรื่องอ่าเกี่ยวกับไลฟ์สดเมื่อคืนสู่พี่น้องฟังนำพี่น้องเพิ่นกะติชมมาหลายพี่น้องครับนะครับ เรื่องกล้องไลฟ์สดนะครับ เรื่องกล้องไลฟ์สดอ้าวคือมีแต่น้ำแต่ฝนตกบ่พุ่นครับทีมงานเราอยู่พุ่นมาเดี๋ยวสิเว้าเรื่องไลฟ์สดซะก่อนพี่น้องไลฟ์สดทางแฟนเพจหลอย ชาแนลนะครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้เป็นจังไดพี่น้องก็ว่าหนึ่งกล้องมันไกลสองอ่ามันซูมบ่ได้เพิ่นว่านะครับเนาะอันนี้คือทีมงานเฮากะเว้าง่ายๆกับมีแต่จานอึ่งคุ้มกล้องให้นะครับกับจานหลอยเพิ่นกะกล้องมันก็เป็นกล้องแบบว่าจังไดล่ะมันเหตุผลที่มันซูมบ่ได้มันไกลพี่น้องนะครับเอาทีละอย่างไปเนาะหนึ่งมันไกลแล้วบาดนี้กล้องเฮากับบ่ได้มาตรฐานคือจังกล้องไลฟ์สดของทีมงานที่ไลฟ์สดอยู่ทางไทยเนาะนะครับแล้วก็ตั้งใกล้บ่ได้นะครับเออมีพี่น้องบอกว่าคือบ่ตั้งใกล้ๆในกล้องตั้งใกล้เวทีแน่นะครับตั้งใกล้เวทีบ่ได้พี่น้องนะครับเพราะว่าเดินคนหลายๆนี่นะครับคันเฮาเอากล้องมาตั้งปุ๊บนี่โอ้ยสนุกแต่ต่ำกล้องล่มสนั่นนะครับเพราะว่าคนอ่าดื่มของมึนเมามาแล้วมันมันควบคุมไม่ได้แต่ว่าคันเฮาตั้งนั่งร้านแล้วก็นั่งเทิงนั่งร้านก็บ่ได้อีกมันเป็นกีดหม่องเพิ่นอ่าเบิ่งเบิ่นส้มอีกยากอีกนะครับพี่น้องก็เลยอ่ะตัวนี้เฮาก็เดี๋ยวคอยชี้แจงสู่พี่น้องฟังนะครับมันมีสองอันแล้วนะครับหนึ่งตั้งกล้องไกลสองกล้องบ่ได้มาตรฐานนะครับสามเขามาตั้งอยู่ใกล้ๆเวทีบ่ได้นะครับโอเคคันเป็นลำเรื่องตั้งได้นะครับพี่น้องคันเป็นลำเรื่องตั้งได้อันนี้เป็นวงดนตรีแบบนี้ตั้งบ่ได้นะครับสำหรับนางลานเนาะอันนี้ชี้แจงสู่พี่น้องฟังซะก่อนเด้อเบื้องต้นเด้อนะครับส่วนระบบภาพนะครับมันบ่ได้เพราะว่ากล้องเฮาอ่ามันบ่คือกล้องไลฟ์สดนะครับเป็นกล้องแบบว่าถ่ายรูปนำงานแต่งที่จัดลอยเคยเว้าสู่ฟังเนาะพี่น้องเนาะเป็นกล้องที่ถ่ายรูปนำงานแต่งนะครับมันก็เลยความคมชัดของกล้องพอเวลาเฮาบันทึกวิดีโอมันก็บ่ชัดคือจังกล้องเพิ่นไลฟ์สดอีหลีนะครับพี่น้องเนาะแต่บาดในทางแก้นะครับพี่น้องที่เพิ่นติชมมาบาดในทางแก้เด้อระหว่างที่จัดร้อยไลฟ์สดส้มฟรีงานหน้าในประมาณวันที่สิบเจ็ด สิบแปดนะครับสิบเจ็ด สิบแปดอยู่อยู่แก่งกอก อ่าปรึกษากับจารย์อึง ว่าสิจ้าง จ้างทีมไลฟ์สด นะครับพี่น้องเพื่อสิให้พี่น้อง ได้เบิ่งแบบชัดเจนกว่าเก่า ได้เบิ่งแบบซูมเวทีได้ นะครับสิจ้างทีมงานไลฟ์สดแต่ว่าคำว่าจ้าง เงินที่เฮาจะจ้าง ตัวนี้แหละครับพี่น้องสำคัญ นะครับเฮาปรึกษากันว่าสิเอาเงินใส่ไปจ้างเขา นะครับทีมหนึงกับประมาณห้าหกพันบาท นะครับ นี่ล่ะคือปรึกษากันอยู่ตอนนี้นะครับพี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาก็ต้องเข้าใจทีมงานเฮานำเด้อ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างขับเคลื่อนด้วยเงินทั้งนั้น นะครับพี่น้อง แต่ว่าขันอยากเบิ่งภาพคมชัด อยากเบิ่ง ชัดเจนแจ๋วก็ต้องได้จ้างเพิ่นมานะครับทีมไลฟ์สด นะครับพี่น้อง แต่ว่าคันสิชัดเจนอีหลีนี่ก็ทาพุ่นละเด้อพี่น้องทาโดมแล้วพุ่นละ จานร้อยสิอ่าเฮ็ดโดมแล้วก็จังสิเป็น ทีมงาน อ่า เฮ็ดเป็นลำเลืองนำนะครับบาดในกล้องเฮาก็สิตั้งเพราะมันเป็นอาณาจักรของเฮา นะครับเป็นอัน อันนี้ของเฮาเฮาก็สิตั้งแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าคันงานบุญจังซี่คนมันหลาย หนึ่งก็เขาเจ้าก็ดื่มน้ำของมึนเมาน้ำแน่ก็ย่านตำพุ่นตำพี่นะครับแม่นตั้งล่างล้านก็ตั้งบ่ได้พี่น้องมัน โอ้มันยากหลายแนว นะครับมีทางเดียวคือ มีทางเดียวคืออัน จ้างทีมงานไลฟ์สดมาประจำเลย แต่ว่างบประมาณในการจ้างโอ้คันคันคันนั้นค่อนข้างสูงพี่น้องเพราะว่าจารย์หลอยกับบ่ท่านมีรายรับ นะครับบอกไงคือบ่ท่านมีรายรับมากกะหัวแต่เฮ็ดหัวแต่เปิดวงนี่พี่น้อง นะครับก็เลยว่า ส่วนค่าใช้จ่ายคุยกับจารย์อึงอยู่ว่าเฮาสิเอาจังได นะครับระหว่างที่ จ้างอันทีมไลฟ์สดมา งานหนึ่งกับ บ่แม่นห้าหกพันพุ่นติ นะครับ อ่ะตัวนี้ก็ชี้แจงสู่พี่น้องฟังเด้อมาอวยมาทั้งพี่บาดนี้ ทีมงานว่าเฮ็ดหยังก็ อันไหนก็ไอ้ล้าน เลือดแปลงเป็ด ทีมงานเก็บเครื่องเก็บของแล้วก็เศร้าแดดเศร้าโฮมเฮ็ดเลือดแปลงเป็ด
แม่น
โอ้ยเนาะ บ่ทันแล้วปานใดติ
เปิดแล้วแล้ว
โอ้ เต้นผู้ใดล่ะหันกองอ้อยๆอยู่หั่น
กล้วยแล้วน่ะ
โอ้ บ่ทันเก็บอยู่เนาะ บ่ทันเก็บอยู่
เอามันซื้อกล้วย
ผู้ใดก็
นั่นดิ
ผู้นี้บ่
เออ
โอ้
ตู้
โอ้นี่โอ้ อันนี้เฮ็ดหยังต้มบ่ตัวนี้บ่ โอ้ได้เป็ด นะครับ เมื่อคืนว่าสิซอยจูไอ้คุณพี่ดารินเบิ่งอยู่ก็บ่ได้จูเลยเอ้ยเอ้ยได้ได้กินเป็ดแทนมื้อนี้ เมื่อคืนนี่ไปหาซื้อซีนบ่ได้เลยซีนขายดีคักเมื่อคืนนี่
เป็ดฝั่งนั้นมีมีคือฝั่งนี้อยู่บ่
มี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 ปีกคือกัน
บ่เป็ดกานะ
เออเป็ดกา
บ่เป็ดตัวน้อยๆเป็ดไก่เด้อบ่แม่นเนาะ
เออเป็ดเทศเป็ดเทศเขาเจ้าเอิ้น
เออมีคือกันบ่
อืม มีมีมี
หักแล้วราคามันได้ประมาณส่ำใด
ราคาก็สิประมาณโลละร้อย
ขายประมาณเท่ากันเนาะ
อ่าโลละร้อยบาท
ซ้ำกัน
แม่น นี่จักโตเป็ดจักโตนี่
สองตัว
เป็ดสองโตพี่น้องนี่ครับเสียดเลือดแปลงเป็ดเดี๋ยวจังไหนเดี๋ยวสิไล่สดสู่เบิ่งดอกเฮ็ดแล้ว มันจะบ่ได้ถ่ายคลิปยากเนาะอ้ายเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ไล่สดให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันกินเลือดแปลงเป็ด นะครับเดี๋ยวขออนุญาตคลิปนี้เอาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือว่าชี้แจงเรื่องไล่สดเมื่อคืนนี่ล่ะ นะครับเว้าสู่พี่น้องฟังนํ
ว่ามันเป็นไหนไหนเลย
นะครับ พี่น้องคนนั้นมันไกลแล้วก็มันเห็นบ่ชัดเพราะว่ากล้องเฮา มันเป็นกล้องถ่ายรูปนำงานแต่ง มันบ่แม่นกล้องวิดีโอโดยตรง
โอ้ยไกลกันนะเป็นเท่าไหร่เกือบร้อยเมตร
แม่นแต่ว่าคันเฮาเขามาใกล้ก็บ่ได้มันก็กีดคนเบิ่งอีกซึ่งโอ้ยากยากย่านกล้องย่านหยังห่างอีก
คนหลาย
มีทางเดียว คือ จ้างทีมงานเฮามาไล่นะครับทีมงานอ่าที่เขาเจ้ารับไลฟ์สดเลยแต่ว่าราคาก็สิสูงแน่คือจารย์หลอยวานั่นล่ะนะครับเนาะมื้อนี้ก็เก็บเวที นะครับเรียบร้อยแล้วเหลือแต่ลำโพงทั้งพูนนะครับ แต่ส่วนขยะนี่ก็เดี๋ยวสิมีทีมงานเพิ่นมาเก็บ นะครับทำความสะอาด ฮะ จาราเอาไปกินก้อนแล้วเนี่ยจะว่านั่งว่าว่าว่าอยู่นี่
พอคอยว่าจะลงเดี๋ยวคอยปล่อยจะลง
เออเอา เอา ตั้งแต่ YouTube ดังนี่ลงดังเดียวเนาะเออ
คือทอดพี่พ่อน้องเด้
ฝาก ฝากติดตามเพื่อนแน่พี่น้องช่องจาลานหน้าล่ามอ้าวเลขกับตัวมาละพุ่น
โดยเจ้า
ช่องจาลานหน้าล่ามช่องกำลังพุ่งตอนนี้
สุขสบายดีละแม่นเลยพี่น้องเอกลักษณ์เด้อพี่น้องเด้อ
เอ อ ช่องกำลังมันกำลังพุ่งเนาะเอาดีใจนะบายน้ำใจขันผ้าเฮ็ดก็จังสี่ละ
โดยโดยโดย
นี่ละขันผ้าเฮ็ดนั่นขันบ่เฮ็ดบ่ได้ยังว่าข่อยว่าเฮ็ดโลดยังว่าเสื้อข่อยโลดยังว่า
เพิ่นว่าเฮ็ดก็เฮ็ดอยากให้พี่ให้น้องได้เห็นคือว่าแหละ
อืมเพราะว่ามันสิได้มีหลายมุม
แม่นแม่น
เจ้าบ่ทายข่อยก็ทายข่อยบ่ทายเจ้าก็ทายให้พี่น้องเบิ่งน้ำกัน
สลับกันเนาะ
อืม โอ้มาและบ่สองหนุ่มนั่น โอ้แห่งย่านเป็ดเบิดก่อนอยู่
โอ้ยังคาใจในเรื่องหางเครื่องนี่
หางเครื่องนี่โอ้บ่ทันผ่าน บ่แม่นน้องเขามาสมัครแล้วก็ขึ้นรถ บ่ได้ซ้อมกันเลย ถึง
บอนี่นี่นี่
โอ้อันนั้นบ่ไปจีบหางเครื่องติ
เออ
โอ้ยไปจีบหางเครื่องซ้ำ
แม่น
โอ้ยบ่ได้เด้อบ่ได้เด้อเขาเจ้าเอิ้นว่าสมภารบ่ให้กินไก่วัดเขาเจ้าว่าบ่ได้บ่ได้ <laughs> เจ้าก็ไปใส่ร้ายเขาเนาะ
ก็หยอกกันพี่น้องหยอกกันคือเฮฮาพี่น้อง
เป็นจังไดเป็นจังได อัน พ่อใหญ่ฝากความมา
ว่าไง
ให้เจ้าไปหาพ่อใหญ่จอบ สร้างอันไม้นั่นให้เพิ่นไปเฮ็ดโดมนั่น
ได้ได้ได้
เพิ่นว่าให้ไปสร้างไม้เด้อพ่อใหญ่จอบเด้อบอกอึ้งหูอยู่แล้วว่า พ่อใหญ่เสียงฝากมาเด้อ
โอ้ยสิไปหาเราใจเนาะ
อยู่เฮือนตัวเฮือนเราอยู่ใกล้ๆนี้แล้วว่า
ต้องไปจอบเบิ่งเนาะ
ไปสั่งไม้น้ำเหล้าเด้อว่าซั่นเพราะว่าเลขโทรพ่อใหญ่เราก็บ่มี เอา เป็นจังไดงานเมื่อคืนนี้ ทีมไล่สดเฮา บ่คักบ่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าคันเฮามีทุนแล้วเฮาจังไปจ้างเขามาไล่ให้เนาะ
ก็คือ แบตกล้องครับมันสั่นนะ
อ่า
ถ่ายข้าวเดียวมันก็ตัดถ่ายข้าวเดียวมันก็ตัดก็เลยสวิตช์กล้องไปสวิตช์มา
เออเออ จะว่าซี่แจงสู่พี่น้องฟังนี่ล่ะว่ากล้องเฮาบ่เป็นกล้องไลฟ์สดโดยตรงเป็นกล้องถ่ายภาพนำงานแต่ง
แม่น
นะครับก็เลยว่าพอเวลาเวลาบันทึกวิดีโอมันก็สิเป็นภาพจังซั่นล่ะซูมมันก็ซูมสุดได้ซ้ำนั่น นะครับแต่ว่าคัน คันทีม คันทีมไล่สดมืออาชีพในการสิโอเคอยู่เดี๋ยวจะได้สิปรึกษากันกับอาจารย์อื่นพี่น้องเนาะนะครับรับรองว่าสิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับบ่หยุดนิ่งอยู่กับหมอง นะครับเอาโอเคนะครับ นี่คือ
โอเคโอเค
คำมั่นสัญญานะครับที่เรามีให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับเนาะเดี๋ยวก็สิพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆพี่น้องก้าวไปทีละขั้นทีละขั้น
โอ้กินเป็ดแล้วดีกว่า
อย่ามาใกล้แม่ใหญ่นะแม่ใหญ่แล้ว ตัดออกไปไว้
เอ้ยแม่ยายคุณเอ้ยใกล้กับบ่ได้สบพูดพูดพูด
ตัดออกตัดออก
พูดพูด พูดพวกเขาอยากให้ใกล้นั่น พูด
บ่
เออนี่สนะเขาสิไปใกล้ผู้นั้นสนะ อ่าไปจังไดเนาะ อ่าสาวตูน <laughs>
นี่เห็นอะไรเลย
แม่ยายคุณแล้วว่าจะมาไก่แม่ใหญ่แม่ใหญ่เฒ่าแล้วแล้ววะ มาไก่ผู้นี้เนาะบ่เฒ่าบ่ใส่
บ่
อันอันนี้น้องบ่อันนี้น้องเลื่อยนี่
เอื้อย
เอื้อยว้ายเอื้อยอันนี้น้องบ่
น้อง
เอ้ยดาราประจำช่องอืมฮะ น้องสาวล่ะอืมอืมแม่ยายคุณว่าอย่าไปไก่ให้ไปไก่สาวตูนพุ่นแล้วว่ะ กินอยู่บ่อันเลือดแปลงเปลี่ยน กินอยู่ที่เนาะโอ้เอาจังหน่อยจังหน่อยพอดีละแล้วแล้วยังมาดิ สี่หูหมูแล้วทั้งนี่ อ่ะพี่น้องครับเดี๋ยวเลือดแปลงแล้วนะครับเดี๋ยวสิไล่สดสู่เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าคลิปนี้กะมาชี้แจงสู่พี่น้องฟังเรื่องไล่สดเมื่อคืนนี่ละ นะครับเนาะพวกลางคนมันก็ตีชมมาหลายเฮาก็เลยว่าเอาขอชี้แจงจักหน่อยนะครับกล้องมันก็บ่ได้มาตรฐานปานใดนะครับเป็นกล้องเฮาใส่ถ่ายรูปนิ่งสมากกว่านะครับเนาะอ้าวเดี๋ยวจังไหนก็สิคอยพัฒนาไปทีละขั้นทีละขั้นนะพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ ยังหักยังแพงกันคือเก่าพี่น้องครับเรารับรองว่าเราจะไม่หยุดนิ่งเราจะสรรสร้างนะครับเพื่อแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ นะครับคอยปรับปรุงขึ้นไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะอ่ะขอบคุณหลายๆพี่น้องครับ